โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาตอบ ปัญหาคำถามนะครับ ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่ว่า น้องๆเพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ การวางของสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ คือแบบวางผิดปุ๊บแล้วจะถอดออกยังไงนะครับ หรือว่า วางแล้วผมจะย้ายจุดยังไงนะครับ คือไม่อยากทำลายทิ้งนะครับ ต้องการย้ายจุดหรือว่าลบทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผม อันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ ไม่ได้ต่อกับ quest นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้คือพิเศษก็คือพิเศษสอนแยกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับผม นะไปดูกันนะฮะปัญหาของเราอ่ะสมมุตินะครับ ผมวางไอเทมชิ้นนี้ผิดนะครับ เนี่ยแบบวางแล้วแบบว่า มันปิดกั้นทางเดินนะครับเฮ้ยแบบมันไม่ควรมาอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยกูวางผิดอ่ะทำไงวะนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเปิดเมาส์ขึ้นมานะครับ กดไปที่build นะครับ ตรงนี้นะ เหมือนตอนที่เราวางนั่นแหละนะครับผม แล้วทีนี้ให้เล็งไปที่ ชิ้นไม้หรือว่าผนังบ้านนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ประตูหรือว่าบันไดหรือว่าส่วนไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะเอาออกนะครับ นะ กดมองไปแล้วก็กดที่รูปถังขยะนะครับ ตรงนี้ เพื่อเป็นการลบทิ้งนะครับ หรือว่า วางไปแล้วอยากเปลี่ยน ยังไงอะ อยากเปลี่ยนฝั่งของมันนะครับ คือพลิกฝั่งของไอเทมชิ้นนั้นนะครับ ก็ได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แต่หลักๆที่เราต้องการคือจะลบใช่ไหม ก็กดลบไป นี่นะฮะ พอกดลบปุ๊บ อ่ะ เอาใหม่ กดลบปุ๊บ มันก็จะมีถังขยะอีกใบหนึ่งตรงนี้นะครับ ว่ายืนยันหรือเปล่าที่คุณจะลบไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันก็จะเป็นกรอบสีเขียวนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ดูด้วยนะครับ อย่ากดรัวๆนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะไปลบชิ้นอื่นที่เราไม่ต้องที่เรา ต้องการอยู่นะครับ อาจจะหายไปด้วยนะครับ เช็คดูให้ดีนะครับว่าชิ้นไหนนะ พอขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ปุ๊บ กดอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ confirm นี่ฮะ ไอเทมชิ้นนี้ก็จะหายไปนะครับ เห็นไหม แค่นี้เอง ง่ายนิดเดียวครับผม ส่วนใครที่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่ว่าประตูเนี่ย เหมือนเขาสร้างไอเทมมาก่อนแล้วนะครับ ก็คือแบบทำประตูมาก่อน quest นะครับ ก็เลยแบบ ไม่ผ่าน quest นะครับ ก็คือลบประตูทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ มันก็ลบได้นะครับ ใช้วิธีหลักการเดียวกันนะ ก็คือ เปิดอันนี้มาแล้วก็กดถังขยะ แล้วก็กดถังขยะอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ลบประตูไป นะ เราจะได้ผ่าน quest นะครับ ไอคนที่ว่าติดปัญหานี้อยู่นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นการเคลื่อนย้ายสิ่งของนะครับ ทุกชิ้นนะครับ ที่ว่าเป็นสิ่งของต่างๆนะไม่ว่าตู้หรือว่าเครื่อง craft เครื่องทำอาหารทุกอย่างนะครับ รอบตัวผมที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้จะยกตัวอย่างเป็น เตียงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะ ผมยกวางง่ายดี อ่ะผมจะเอาเตียงนะครับ ไปไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนเดิมครับ กดบิวเหมือนเดิมแล้วก็ให้มันขึ้นขอบสีเขียวแบบนี้นะครับผม แล้วทีนี้ให้กดตรงนี้ฮะ ปึ๊บ เราจะเอาเตียงไปไว้ไหนอะ หลังบ้านไหมหลังบ้านยังไม่มีพื้นที่นะครับไม่เป็นไร เราจะเอาเตียงย้ายมาในบ้านนะครับนี่นอนกลางบ้านแม่งเลยแล้วกัน ปรับจะเอายังไงนะฮะก็วางได้เลยนะตามสบายแล้วก็กดติ๊กถูก แค่นี้ครับเตียงเราก็จะมาอยู่ในบ้านแล้วเห็นปะ ส่วนมาดูข้างบน หายไปแล้วเห็นไหมครับ นะหลักการของการวางไอเทมลบไอเทมหรือว่าเคลื่อนย้ายนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับนะ ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ลองดูคลิปผมแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ถือว่ามาสอนเป็น คลิปพิเศษนะครับคือเพิ่มเติมเท่านั้นเอง ส่วน EP เดี๋ยวเราก็เดินกันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับแต่จะมี คลิปพิเศษอย่างเงี้ยเสริมมาบ้างในบางช่วงนะครับเพราะว่า หลายๆคนก็มีหลายๆคอมเมนต์เข้ามานะครับก็คือผมก็จะทำรวมๆให้เลยแล้วกันนะครับว่ามันประมาณนี้มันใช้งานอย่างนี้มันแก้แบบนี้นะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดว่าสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ บอกมาได้ครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปพิเศษแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะฮะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งครับ ออกจากกิลเข้ากิลนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำให้นะครับรอผมมีกิลก่อนนะครับผม นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว